สวัสดีตอนเย็นครับผม300กับ24วันแล้วครับเก็บไข่กันดีกว่าครับผมมาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟองครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38

54 55 56 57 58 59 6 0 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87,88,89 90,91,92 93,94โอเคครับผมวันนี้ได้94ฟองครับผมไว้มาเก็บไขาได้วยกันใหม่ครับ บายบายครับ